โอเคครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆคนกันด้วยนะครับวันนี้ผมก็จะมาทำกิจกรรมใหม่ประจำวัน ต้องบอกว่าวันอะไรวะวันพุธนะเออวันพุธตอนก็ตอนเที่ยงคืนนะครับที่มันเพิ่งรีไปนะครับ โอเคเดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวผมจะมา มาทำกิจกรรมใหม่ดีกว่านะมันเป็นของ Lucky Royale นั่นเองนะครับ เออ เนี่ยเพชรเดี๋ยวกูก็จะเริ่มมาส่งแล้วเพื่อน
อืม
เรามาเริ่มกันที่สองร้อยเก้าสิบเก้าแรกกันเลยกูดีกว่า โบะ คือมันต้องกูกูเข้าหมดทุกอย่างอยู่แล้วปะ โอ้โหกูได้ชุดซิมบ้าก่อนเลยวะเพื่อน
อืม โอ้ยเฮียว่า ว่าเลทสิบบ้าน่าจะเยอะว่ะอืม
กูได้กูได้เล่นซิมบ้าก่อนเลยเพื่อน
อืม
เฮ้ยต่อไปก็สองร้อยเก้าสิบเก้าอยู่นะ
เออ
โอ้โหซิมบ้าซิมบ้าหญิงมาแล้วเพื่อน
ว่าไงสองเก้าวันสามสี่ โอ้ยเอาว่ะ น่าจะสี่ครั้งนะสองเก้าถ้าเราไม่ผิด
เฮ้ยสองเก้าเก้ามาต่อวะเพื่อน
เอาจะไป ว่าชุดน้ำแน่เลยกูว่าชุดสีฟ้าแน่เลยเฮีย
ไอ้ถูกมึงมึงทายถูกได้ไงวะ
ดูดิเฮียดูดูแสงข้างล่างดิ
โอ้โห มาแล้วชุดน้ำ
ต่อไปก็นู่นนะนู่นนะไอ้พวกสัตว์น้ำทั้งหลายอะอความเรียมอะ
อ๋อกูได้ชุดไอ้นี่ก่อนเลยวะไอ้ชุดล่างขวา
ขวา ขวาโอ้
ไอ้
มันกี่กองเลยอะ
ไอ้ไอ้ไอ้ดิสโก้อะ
อ๋อ เออมันกี่กองมันแถบมันอยู่นั่นนี่หว่า
เฮ้ยใช้สองเก้าเก้าอยู่อะเพชร
ไม่ใช่อุ้ยงั้นก็แปลว่าสองเก้าเก้าเหมาหมดทางนั้นอ่ะ
บอกแล้วเพื่อนกูเข้าใจถูกแล้ว
อืม นี่ก็คุ้มอยู่อ่ะ
ก็คุ้มแหละคนที่ไม่มีอ่ะคุ้มเลยอ่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปด แปดสามยี่สี่สองเป็นสี่ ทั้งหมดอ่ะ
ไอ้เหี้ย คือกูได้กูได้ของทองเฮ้ยจะเรียกว่าของทองใช่ไหมวะ กูได้ของที่อยู่แบบว่าไอ
พื้นหลังพื้นหลังทองก็คือ
เออกูได้หมดแล้วแต่แต่คือกูยังไม่ได้เนี่ยเพื่อน <laughs> ไอชุด
ไม่ได้ปลาหมึกอะ
ไอไอชุดดากอนอ่ะเออไอชุดมังกรอะไรเนี่ยมังกรน้ำเนี่ยมังกรทะเลเนี่ย
สัตว์น้ำอควาเรียมอะ
ที่ไหนก็มาขนาดนี้เอาให้หมดซะน้องชาย
อืม มันต้องเหมาตู้แล้ว
โหเดี๋ยวคำนวณก่อนนะครับ ว่าเราเสียทั้งหมดเท่าไหร่นะเพชร
สองพันสี่ไม่ถึงนะสองพันสามเก้าสิบ
สองเก้าเก้าคูณแปด
เก้า
สองพันสามร้อยเก้าสิบสองนะเออเสียทั้งหมด โห ก็นั่นแหละ
สองพันสี่สองพันสามร้อย
เก้าสิบสอง
เก้าสิบ แปด
เก้าสิบสอง
เอ้ยเก้าสิบสองเออใช่
อืมสองพันสามร้อยเก้าสิบสองทั้งหมดนี้ก็ กูว่าถ้าคนไม่มีคุ้มจัดเลย
โอ้ ได้ชุดดีด้วยพวกเนี้ย
อืม
ชุดดีทั้งนั้นเนี่ย
คือมันก็ไม่ได้คือมันก็ไม่ได้กากแต่มันต้องแล้วแต่แล้วแต่รสนิยมเลยเฮีย
เออ คือถามว่า มันถูกไหมมันถูกนะเว้ยแค่สองเก้าเก้า
ใช่สองเก้าเก้าแต่แต่ละชุดอะ
อืม
ก็คือแบบไม่ต้องสุ่มจบเลย
ใช่จบเลย
ในหนึ่งเดียว
ครบจบเลยแต่ถ้าคนไม่รีบก็ รอไปเนี่ยเพราะกูเคยซื้อบริกรแค่เก้าสิบ
โอ้โหเก้าสิบ เออแต่อันอื่นอันอื่นมันก็เก้าอะไรมันก็สองเก้าเก้าหมดไง
อืม อืม
แล้วแต่คนแล้วแต่คน แต่ของกูกูว่าคุ้มอยู่อะ
คุ้มคุ้มคุ้ม
พอตัวแหละ
เพราะว่าถ้ารออย่างกูอะคือกิจกรรมมันเฟลมันเฟลต้องแปดสิบเปอร์เซ็นต์เก้าสิบเปอร์เซ็นต์กูเลยซื้อ
เออ เออช่วงเซลล์อาจจะมาแต่ถ้าเซลล์มากูก็คงไม่ได้ซื้อแล้วล่ะ
อืม มันจะโอ้ยเซลล์ใช่ไหมมันจะยักษ์ ว่ามันตั้งแต่เรากลับมาเล่นแม่งเซลล์ไม่ค่อยมาเซลล์ที่มันเซลล์เยอะๆจริงๆอ่ะแล้วเซลล์ของดีๆอ่ะ
เฮ้ยเพื่อนมึงดูดิชุดที่อะไรเนี่ย
เซลล์ก็มีแต่แบบอะไรก็ไม่รู้
เชียดเค
เท่เท่ดูดิเป็นไงเยี่ยมนาม
ไอ้สัตว์เอ้ย
เมื่อกูอยากกับไอ้เหี้ยเมื่อก่อนกูก็ไม่รู้ว่ามันเท่ไอ้เหี้ยกูซื้อตั้งเกือบเกือบแรกๆเลยอะชุดไอ้พวกสัตว์น้ำอะ
อ๋อ เฮ้ยไอชุด
แต่กูอยากได้ชุดนั้นมากเลยชุดพีเดเตอร์ ที่มันจะแบบ เปลี่ยนไปตามของที่เราใส่ตามเวล หรืออะไรทุกอย่างโคตรเท่ไอ้เหี้ยชุดนี้
อืม เฮ้ย ไอชุดมะเร็งยิงกองก็หล่ออยู่นะ บนส่วนส่วนบนอะ
ได้อยู่อีกกล่อง ก็มาไปตีสายโซแล้วไปเต้น
เฮ้ยดูชุดซิมบ้า <laughs> เฮ้ยแต่แต่ถ้าแบบภาพกากเนี่ยมันก็จะไม่สวยนะเว้ย
ไอ้ห่า
ไอ้เชี่ย
แต่ว่าก็อาจารย์
เราวิ่ง เราวิ่งเราวิ่งนี่มันต้องไอ้นี่ด้วยหรอ คือมันเป็นชุดของบราซิลใช่ไหมเนี่ย
อืม ชุดซิมแบบพวกบราซิลใช่ไหมบราซิลเขาจะเอาไว้เต้นกัน
เอ้ยมันคือธงของประเทศอะไรวะไอ้ตรงกลางอกอะไม่รู้อะ
ก็บราซิล
บราซิลใช่ไหม
เออบราซิล
ไม่เข้าใจผิดใช่ไหม เจ็ดเค
ก็ชุดของบราซิล แซมบ้าบอยเย่ ซัมเบวิ่งซัมบ้า
ก็เฟียวดีนะเฮ้ยสามชุดแล้วเดี๋ยวต้องใส่ครบทุกชุดดิมันมีอะไรบ้างนะ ผู้ชายใส่ไปแล้วหนึ่ง
แล้วก็ผู้หญิงซิมบ้า
หนึ่งสอง
เย่เย่เย่
สาม หนึ่งอ๋อนี่ก็ใส่ไปแล้วหนึ่งสองสามสี่ ต่อไปก็ชุดผู้หญิง ลอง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 ให้หมด แต่มันไม่ใช่เด็กแนวไอ้เหี้ย
อืม
เอออันนี้มันคือชุดอะไรวะเพื่อนไอชุดน้ำเนี่ย ก็โคตรเท่อะไอ้เหี้ย
ที่วิ่งน้ำลอยๆออกมาเนี่ย
ใช่โคตรเท่มากเลยเว้ยมึงดูดิ
เมื่อก่อนกูเคยถามตาตามันว่าเคยแจกกูก็ยังไม่รู้ว่ามัน
ไม่รู้อะกูซื้อมาแล้วอะแจกไม่แจกไม่รู้อะซื้อมาแล้วอะไม่ทันไงยุคนั้นอะ
อืม จริงยุคนั้นไม่ทัน ก็เคยเลิกไปนานแล้ว
เออ ไปเปลี่ยนชุดต่อ เฮ้ยชุดเด็กนักเรียนว่ะเฮ้ยน่ารักว่ะไอ้เหี้ย
เนี่ยได้อยู่ นักเรียนถือว่าดูกูกูเคยซื้อมาฝากเก้าเก้าตอนที่มาแรกๆอะ
เชี่ย อืมได้อยู่นะชุดนักเรียนน่ารักเลยอะ
ได้ได้ได้
ถือว่าดี
อิจฉากันตึงไอ้เหี้ยตอนกูมาซื้อใหม่
นี่นี่เพชรมึงต้องใจชุดนี้กู ซิมบ้าเกิร์ลซิมบ้าเกิร์ล
เออซิมบ้าเกอร์มันได้เลยอะ
โอ้โหไอ้เหี้ยแดงแปรดอะ กูว่ามันเหมือนมันมันมันควรเอาไปชุดออกงานมากกว่าวะไม่เหมือนไม่เหมือนเอาไม่เหมือนเอามาเป็นแบบ
อืม แม่มาเอามาเล่นเลยไอ้เหี้ย
เออไม่เหมือนเป็นชุดเอาออกงานหรือแต่งงานมากกว่าวะ
อืมชุดเอาไปแบบไปเดินเล่นในฟรีไซโซนประมาณนี้แต่เอาไปเล่นมันคงไม่มันไม่ได้วะ
เออ ครบแล้ววะหนึ่งสอง เฮ้ย เหลือชุดทะเลทะเล เอาชุดแม่น้ำไปไหนวะเนี่ย เพชรชุดแม่น้ำหาย หรือมันไม่ได้อยู่ตรงหมวกวะ หรือหาไม่เจอ
หาเดี๋ยวหาไม่ดีว่า อยู่ล่างๆหรือเปล่า
เอ้าไปไหนอ่ะ อ๋อมันอยู่ตรงนี้ อ๋อคือมันไม่ได้อยู่ในหมวกปะโท
อยู่ตรงหน้าไม่เห็นรูปหน้า
ไม่รู้ เออเฮ้ยอยู่ตรงรูปแว่นตา
แว่นเออรูปแว่นพูดผิด
คือว่าเราต้องแบบเราต้องไปดูโอกันเนอะเพื่อน
อืม
<laughs> ก็เป็นโคตรเฟี้ยวเลยวะ เชี่ย แต่แต่เฮ้ยแต่แต่กูบอกเลยมันโอเคนะโอเคทุกชุดเลยนะ
อืม
ชุดไทยก็ดี แต่ชุดนี้มันก็ไอ้นั่นแหละวะชุดไม่นะแม่ไม่อะไรวะชุดขายของอะชุดไอ้เนี่ย summer party อะไรอะ
อืม
อันนี้เฉยๆหน่อยก็เลยเอาออก แต่อันอื่นก็ถือว่าโอเคอะถือว่าไม่ผิดหวังอันนี้ก็อาจจะด้อยหน่อยวะไอ้ไอ้นั่นอะไอ้ตัวผู้ชายที่มัดผมอะแต่ผมแม่งเท่
อืม อืมอืม
มัดจุกอะ อืม แต่ซิมบ้านี่มันออกนอกทะเลดีวะ
ชื่อชื่อชุดมันชื่อสงกรานต์ไรเดอร์ไอ้ที่สงกรานต์เป็นไงวะชื่อผู้ชาย
ไหนวะ
ชื่อชื่อสงกรานต์ไรเดอร์
ชุดไหน
ไอตัวที่มัดผมจุกกันแล้ว
อ๋อของกู Soft Rider มั้ง Soft
อืม สงกรานต์ไรเดอร์ที่ สงกรานต์ไว้เฮ้ย
อืมไม่รู้เหมือนกันวะ โอเคครับผมนี่ก็ได้ทำการจบคลิปที่เป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ถือว่าเสียไปประมาณก็ สองพันสี่ร้อย นะเออถ้าใครสนใจก็สามารถมาหาคอลเลกชัน ในตู้นี้ได้นะครับก็เหมือนแบบเป็นเอาตู้เก่ามา return นั่นเองนะครับเออคือบางชุดผมก็ยังไม่มีไงเออแล้วพอมันเอาเข้ามาผมก็เลยทำการสุ่มหาให้หมดเลยนะครับคือผมก็เลยเหมายกตู้นั่นเองก็คือผมจะได้มีชุดที่ผมอยากได้มันก็ไม่ใช่ว่าอยากได้ชุดที่ผมคิดว่ามันโอเคผมก็จะเอามาใส่เล่นนะครับเออก็ เห็นตามความสมควรของแต่ละคนด้วยนะครับก็โอเคผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ